สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อน สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำพิซซ่าผักกัน บอกเลยว่าอร่อยมาก พิซซ่าผักไร้แป้งนะคะ มีผักอะไรในตู้เย็นเอาออกมาทำให้หมดค่ะ มีแค่ชีส มีแค่ผัก มีสิ่งที่เราชอบ ไม่จำเป็นต้องกินแป้ง เราก็มีพิซซ่าอร่อยๆทานได้เหมือนกัน เป็นอาหารมื้อเช้าที่ทำได้ง่ายๆนะคะ พิซซ่าผักเมนูนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือกลางวันมีนาขอแนะนำทำง่ายมาก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า มีอะไรในตู้เย็นก็ทำได้หมดเลย อืม อร่อย <laughs> บอกเลยว่าอร่อยใช่ไหม อืม อื้อหือ มีบรอกโคลี เดี๋ยวบรอกโคลีนี่มันอร่อยจริงๆนะ โฟกัสให้เห็น อืม อร่อย <laughs> มีความกรุบ พิซซ่าผักค่ะวันนี้ วันนี้อยากกินอะไรที่มันเป็นผักๆ แต่อยากกิน แต่อยากกินชีสชีสเคยเป็นไหมตั้งกระทะเลย ผักของมีนาเป็นบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลี ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ หรือน้ำมันพืชก็ได้แล้วแต่เรา เราจะผัดผักให้สุกก่อน เขามีนามีบรอกโคลีนะคะ นี่มีบรอกโคลี มีเห็ด มีเท่านี้ละค่ะ มีสองอย่าง จะเอาผักเป็นฐาน ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะ จะหั่นเป็นเล็กๆ หั่นเป็นละเอียดหน่อย ไม่มีปัญหาค่ะ เอามันเป็นฐานนี่แหละ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จะได้มีความแบบผักจะได้มีความเค็ม หั่นแบบไหนก็ได้นะ แต่มีนานแนะนำให้หั่นแบบว่าบางๆนิดนึง แล้วรอ รอให้ผักเขาสุกค่ะ แค่บรอกโคลีก็หอมแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นกลมๆนี่ทำเป็นฐานมันทำเป็นฐานหรี่ไฟ โรยชีสก่อน เนี่ยพิซซ่าผักจะอะไรมากมาย อยากกินชีสอยากกินพิซซ่าค่ะ เสร็จแล้ว เราก็โรยอีกชั้นหนึ่งค่ะชีส กระหน่ำกระหน่ำเรากินเอง ใส่ไปเลย เรียบร้อย โรยพริกป่นนิดนึง สีสัน พริกไทยหน่อยนึง อ่ะ คนไทยอะเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็อบ อบอีกรอบ รอสุก จบ นี่ เป็นไง อืม พิซซ่าผักของเรา ออกมาเป็นอย่างนี้เลย แหมกะว่าสวยสุดฤทธิ์ คือเราไม่ได้ใส่แป้งอะนะคะ พอเราไม่ได้ใส่แป้งแล้ว มันก็จะไม่ได้อยู่ทรงให้มันแบบเป็นฐานโดนัทอะไอ้ฐานนั่นนะนะ อืม อร่อยอะ กาแฟค่ะ กินแก้วนี้เลยสะใจดี อ๋อ อร่อยอยู่นะ อืม <laughs> อยากให้ทุกคนลองนะคะ บอกเลยว่าอาหารเช้าง่ายๆนะคะ อาจจะมีขนมปัง ขนมปังก้อนเล็กๆสักก้อนนะคะ กินคู่กัน อิ่มค่ะ ได้ประโยชน์ มื้อเช้าๆแบบนี้เนาะ อืม ฟิน บีบซอสมะเขือเทศเล็กน้อย ว่าแล้วก็บีบสักหน่อย มันก็ต้องแบบว่าตามใจปากเรานิดนึงเนาะ อุ๊ยอร่อยค่ะ บอกเลย มีนาลืมตอกไข่จริงๆนะ ตอกไข่สักฟองนะ ได้ครบคุณค่าทางอาหาร เป็นอาหารเช้าง่ายๆสไตล์เรานะคะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ มีอะไรในตู้เย็นจับมาทำให้หมด ตัวชีสเนี่ยซื้อติดบ้านไว้ก็ดี เพราะว่าชีสยังไงมันก็มันก็คือนมนั่นแหละค่ะ มันก็มีประโยชน์ทานตอนเช้าไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องกลัวอ้วน เราไม่ได้แบบว่าทานตอนเย็นทานแล้วนอนเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เมนูนี้ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ไปแล้วค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำอะไรง่ายๆกันอีก ไปค่ะ สวัสดีค่ะ อืม